ขอบคุณครับ
อันนี้คือไม่ต้องเอาออกก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ต้องออกครับ เดี๋ยวเล็มปลายนิดนึง
ก็พอดีแล้วอะเนาะ
อืม
จะแต่งปลายนิดนึงครับ
เดี๋ยวติ๊กไปเขา
ตัวเองมาใครอ่ะ
มากับติ๊ก
ตรวจก่อนได้ไหม
ฮะ ฮะ
เปล่า
โอ้ตายแล้ว หน้าไม่ได้แต่งเลยเมื่อเช้านี้ แล้วอ้าวหมูพุดเอามือ
มันเท่นะเห็นไหม
โอ้โห
เขาจะทำ
รอไหม
ไปแล้วนะ
อุ้ยจานผมมันเส้นเล็กกว่าของพี่เอฟเยอะเลย
ไปจัดก่อน จัดก่อนเออ
อ่ามาดูการซอยซอยไอ้ทรงนี้นะ
ค่ะ
ถ้าเป็นทรงไอ้นี่เขาจะบอกว่าทรงอะไรนะปอมปาดัว
ฮะ
นะครับปอมปาดัว
ปอมประดัว
ทรงเลย
อืม ปอมปาดัว ทรงวินเทจนี่แหละ
ชื่อทรงเหรอคะ
เดี๋ยวเขาเรียกชื่อทรง
เฮ้ย
ข้าง
ประกวดนางงามได้ผมตั้งเรียบร้อย
ข้างที่เป็นเฟดสามด้าน ตรงนี้เราไม่เฟดเห็นไหม
ค่ะ
ตรงนี้กันเส้นอะไรนะครับตรงนี้จะเฟด เฟดสามด้านนี้คือขาวหมดเลยนะครับตรงเฟดนี่เฟดนี่คือถ้าภาษาช่างสมัยก่อนก็คือทรงแรงเงา
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาเรียกเฟด แล้วทีนี้ถ้าผมลูกค้าอย่างเงี้ยเราหวีมาอย่างเงี้ยมันได้ทรงอยู่แล้วเห็นไหมครับ แล้วลักษณะผมเห็นไหมผมจะแข็งมากดีด เราต้องระวังในการซอยทุกครั้งเนี่ยหวีดูว่าเขามีขวัญอยู่ตรงไหน
ค่ะ
จุดไหนที่มันเป็นจุดบอดที่ช่างใหม่ๆเจอก็คือจุดนี้แหละ ทุกคนเวลาซอยเนี่ยต้องระวังนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าหลักการที่เราเรียนไปเนี่ยซอยแบบ เบสิกอะ
ตามรูปผม
เอามาใช้ได้ทุกทรงไม่ใช่นะ
ค่ะ
ต้องดูลักษณะเส้นผมลูกค้าดูทรงผมลูกค้าว่าเขานอนแบบไหนลูกค้าต้องการแบบไหนนั่นแหละคือเราต้องสื่อกับลูกค้าให้จบ
ค่ะ
อันนี้ลูกค้าบอกว่าเอาออกนิดนึงก็ได้ครับ เอาออกนิดนึงเราเราจะมีสิทธิ์ค้านลูกค้าไหม ไม่มีนะ ครับได้ แต่เราก็ออกนิดเดียวจริง แต่ถ้ามันชี้อยู่แล้วลักษณะเนี้ยเราต้องบอกลูกค้าได้ว่าพี่ถ้าเอาออกผมจะดีดนะ ไม่เป็นไรผมใส่เซลล์เจลเซ็ตได้ อะไรอย่างเงี้ย เข้าเข้าของเราเนี่ยแบงค์ไป
อะไรจะ